เงินเดือนสำหรับตำแหน่งแม่บ้านที่พวกคุณคาดไว้ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ครับ
60,000ค่ะ
80,000ค่ะ
คุณคะ นี่สัมภาษณ์ในตำแหน่งแม่บ้านจริงหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าฉันมาผิดห้อง
ไม่ผิดหรอกครับสัมภาษณ์ถูกแล้ว แล้วคุณล่ะครับเรียกเงินเดือนเท่าไหร่
50,000ค่ะ
นี่ กาแฟที่ชงเนี่ยได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ งั้นฉันเอาไปวางไว้โต๊ะท่านประธานเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอากาแฟมานี่สิ
ค่ะ แล้วป้าจะทำอะไรอะกาแฟของท่านประธานนะ
นี่ เธอชงกาแฟตั้งแต่ชาติไหนเนี่ยทำไมถึงได้เย็นชื่นขนาดเนี้ยไปชงมาใหม่เดี๋ยวนี้
แต่นี่แทบจะเป็นแก้วที่10แล้วนะคะทำไมพวกคุณสองคนไม่ไปชงกันเองล่ะจะได้ถูกใจอ่ะหรือไม่ก็สอนฉันก็ได้ค่ะแต่นี่อะไรมัวแต่มานั่งแต่งหน้าแต่งตา ช่วยทำงานให้มันคุ้มกับเงินที่เขาจ้างหน่อยได้ไหมคะ
นี่แกว่าใครฮะ
แล้วพูดอยู่กับใครล่ะคะ
หยุดไม่ต้องทะเลาะกัน ในฐานะที่ฉันเป็นหัวหน้าแม่บ้านฉันขอสั่งให้เธอไปชงกาแฟมาใหม่เดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะฟ้องท่านประธาน
ไปสิ
ท่านประธานคะกาแฟดำได้แล้วค่ะฉันได้ตั้งใจชงให้ท่านประธานมากๆเลยนะคะลองดื่มดูค่ะ
กาแฟอร่อยดีนะครับ นี่ครับสำหรับค่าชงกาแฟของคุณ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรวะเนี่ยแค่ชงกาแฟได้ตั้ง 1,000 นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราจะไปทำผมที่ไหนนะป้า
ร้านเดิมไงที่เราเคยไปอ่ะ
อ๋องั้นเย็นเนี้ยเลิกงานแล้วไปเลย
ก็ร้านเดิมที่เราเคยไปทำนั่นแหละ
เราก็ไปกันเลยป้า นี่ยายนุ่นแกทำอะไรของแกนะคะไม่เห็นหรือไงพวกฉันสองคนเดินมาเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยดึงป้าหน่อยลูก
คือว่าฉันขอโทษนะจ๊ะ ฉันไม่ได้มองทางเลยจ้ะ
ไม่ได้มองงั้นเหรอ แล้วมัวแต่มองหาพระแสงอะไรอยู่ จะรีบไปนรกสวรรค์ที่ไหนฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บตูด
คือฉันแค่จะปั่นจักรยานกลับบ้านเองอะค่ะ
ฮะ ปั่นจักรยานกลับบ้าน
โอ๊ย อยากจะหัว
ทำไมเหรอคะ ฉันปั่นจักรยาน แล้วมันผิดตรงไหน
เน่ยายนุ่น แกเนี่ย มองดูรอบๆสิ ขนาดที่จอดรถของยามกับแม่บ้านเนี่ยเขายังมีรถยนต์เลย แล้วทำไมแกถึงได้ กระจอกขับรถจักรยานอย่างนี้ล่ะ
คือว่าฉันไม่มีเงินซื้อรถยนต์หรอกค่ะ
เอางี้ไหม เธอก็ไปขอเงินเดือนท่านประธานเพิ่มสิ
ป้าจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ถ้าท่านประธานจะเพิ่มเงินเดือนให้ใครเนี่ย ก็ควรให้ท่านประธานพิจารณาดูก่อนไม่ใช่หรอคะ
โอ้ยนี่ยายนุ่น พวกฉันเนี่ยอุตส่าห์หวังดีกับแกนะเนี่ยอยากให้แกเนี่ยมีรถหรูๆขับ หรือว่าแกเนี่ยอยากจะจนปั่นจักรยานจนน่องโป่งแบบนี้ต่อไปอ่ะก็เรื่องของแก ไปกันเถอะค่ะป้า
ทำผมดีกว่า โอ้ยเจ็บตูด
นี่พวกฉันอุตส่าห์หวังดีนะเนี่ยแกจะได้มีรถหรูๆขับแบบพวกฉันไงถ้าแกอยากจะจนปั่นจักรยานจนน่องโป่งแบบนี้ต่อไปก็เรื่องของแก
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือว่าฉั
ฉัน
นจะมาเบิกเงินไปซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ พอดีว่าอันเก่ามันพังแล้วก็ชำรุดแล้วด้วย
อ๋อ ผมก็นึกว่าเรื่องอะไร อันนี้ เอาเงินไปซื้อนะ
แต่นี่มัน
ฮัลโหลครับ อ๋อ เรื่องที่คุยกันไว้ใช่ไหมครับ อ๋อ ได้ครับ น่าจะนัดเวลากัน ช่วงบ่ายครับ ได้ครับ ได้
แกจะทำอะไรอ่ะวาดเอาเงินคืนมานะ
แกเอาเงินมากมายขนาดนี้มาจากไหนฮะ อย่าบอกนะว่าท่านประธานให้มา
คือ ใช่ ฉันไปเบิกเงินซื้ออุปกรณ์ทำความสะอาดอ่ะ แต่ฉันคิดว่าของเก่าที่มีอยู่มันยังพอใช้ได้ ฉันเลยกะว่าจะเอาเงินนั่นอ่ะไปคืนท่านประธาน เอาคืนมาเลยนะวาด
ไม่ให้ เรื่องอะไรฉันต้องให้แกด้วย แกเนี่ยดันด้นไปขอท่านประธานมาขนาดเนี้ย และอีกอย่างนะเขาก็ให้มาแล้วด้วย ถ้าแกไม่เอาเนี่ยก็เอามาให้ฉัน เงินแค่เนี้ยขนหน้าแข้งท่านประธานเขาไม่ร่วงหรอกจริงไหม
อย่านะวาด เอาไปคืนท่านประธานเถอะ ถึงแม้ว่าท่านประธานเขาจะรวย เขาไม่ได้ลำบากอะไรอะ่ะ แต่ถ้าเราทำแบบเนี้ยนั่นแปลว่าเราเป็นคนไม่ดี ไม่จริงใจ แล้วก็ดูถูกตัวเองนะวาด ถึงแม้ว่า ฉันจะไม่ได้มีเงินอะไรมากมายอ่ะ แต่ฉันก็ไม่อยากเอาเงินนั้นอ่ะ ไปใช้ในทางที่ผิด เอาคืนมานะวาด
โอ๊ยนี่ก็เพราะว่าแกเนี่ยคิดอย่างนี้ไง แกถึงได้โง่ แล้วก็โดนคนอื่นเขาหลอกใช้อยู่แบบเนี้ย
เอามา ฉันจะเอาไปคืนท่านประธาน
นี่ยายนุ่น นี่ยายนุ่น
นี่ ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย
ก็ไม่ได้มีอะไรนะจ๊ะ แค่จะให้เธอเก็บ เก็บสิ ยืนเบ้ออยู่ได้
แต่ขยะมันก็อยู่ในถังของมันอยู่ดีๆอ่ะ แล้วป้าจะเทเพื่อว่างมากหรือไงคะ
ยายนุ่น นี่ป้านะ นี่แกพูดจาแบบนี้กับผู้ใหญ่ได้ยังไงคะ ป้าบอกให้เก็บ แกก็ต้องเก็บ
นี่พวกคุณทำไมไม่รู้จักละอายแก่ใจกันบ้างฮะ ว่าทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ยมีแต่เรื่องเงินเงินเงิน ทำไมไม่รู้จักทำงานใช้ความสามารถให้มันคุ้มกับเงินที่เรียกมาจากท่านประธานหน่อย อย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะสำนึกในความเมตตากรุณาที่ท่านประธานมอบให้พวกคุณด้วย
นี่แก
อ๋ออีกอย่างนะถึงแม้ว่าฉันจะเด็กสุดในแม่บ้านอะแต่ฉันก็ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบฉัน ฉันยอมรับนะว่าเมื่อก่อนน่ะฉันอิจฉาพวกคุณที่ได้เงินเดือนเยอะมากกว่ามีรถยนต์ขับ ไม่เหมือนกับฉันที่ปั่นจักรยานมาทำงานแต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วว่าฉันเนี่ยไม่ควรเอาเวลามาอิจฉาพวกคุณเลยเพราะฉันเชื่อว่าเราควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วก็ยินดีในสิ่งที่ผู้อื่นได้ นี่ พวกคุณตบมือกันทำไมอ่ะ
ก็ปรบมือให้กับความกล้า กล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องไงครับ
50,000ค่ะ
ทำไม50,000ล่ะครับ
แต่ว่าฉันควรได้รับตอนที่ฉันทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ถึงเวลานั้นท่านประธานค่อยพิจารณาอีกทีนะคะ ว่าฉันสมควรจะได้รับเงินเดือน 50,000 บาทหรือเปล่า ส่วนตอนเนี้ยฉันขอเรียกแค่ 10,000 บาทก็พอค่ะ
โอเคครับ งั้นคุณออกไปได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปอีกทีครับ พวกคุณทำได้ดีมาก
โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะคะท่านประธานแล้วนี่ท่านประธานให้พวกเรามาเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนแบบนี้ทำไมอะคะ
เพราะผมอยากรู้ว่า จะมีคนที่ผมตามหาอยู่หรือเปล่า เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละครับ ผมให้เลขาทั้งสองคนปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านเพื่อมาลองใจคุณ แต่คุณก็ผ่านบททดสอบต่างๆมาได้ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณคือคนที่เรากำลังตามหา และคุณก็จะได้เป็นหัวหน้าแม่บ้านที่สำนักงานใหญ่ครับ และผมก็จะปรับเงินเดือนให้คุณตามความเหมาะสมด้วย
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย เฮ้ยนี่ฉันฝันอยู่หรือเปล่าคะเฮ้ย ทำไมต้องเป็นฉันล่ะคะ
ก็เพราะว่าผมลองทดสอบสังคมที่เห็นผิดให้เป็นถูกขึ้นมา โดยมี2คำตอบให้คุณเลือก ระหว่างทำตามสังคมชี้นำ หรือเลือกสิ่งที่คิดว่าใช่ถูกต้องและเหมาะสม แต่คุณก็เลือกอย่างที่สองเพราะว่าคุณกล้าที่จะก้าวข้ามข้อจำกัด กล้าที่จะยืนหยัดในความคิดของตัวเอง กล้าที่จะเป็นคุณ โดยไม่ให้สังคมหรือใครเข้ามาครอบงำนั่นคือคุณสมบัติที่ดีของการเป็นมนุษย์ ซึ่งตัวของคุณมี จงรักษามันไว้ ให้มันงอกเงยและงดงามต่อไปนะครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณหัวหน้าแม่บ้านคนใหม่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ